สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ การรับประทานอ้อยนะครับ ให้เป็น ตัวบำรุงสุขภาพนะครับ อ้อยในคลิปนี้ก็จะเป็น บางที่เรียกว่าอ้อยแดงนะครับ บางที่ก็เรียกว่าอ้อยดำ โดยลักษณะใบ ตรงใบนะครับ ก็คือตรงกลางเส้นนะครับ กลางเส้นใบจะเป็นสีม่วงๆนะครับ สังเกตจุดนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราจะเลือกมาใช้จะได้เลือกถูก ตรงกลางใบมันจะมี เรียกว่าเส้นตรงกลางนะครับ จะออกสีม่วงๆ สังเกตตรงนี้นะครับ ตัว ลำต้นก็จะเป็นสีออกเข้มๆนะครับ จะออกแดงเข้ม บางต้นก็จะออกดำนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ อายุของมันด้วย ถ้าต้นแก่ ต้นที่มีอายุนานแล้วก็จะสีเข้มกว่านั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรียกได้ทั้งสองแบบนะครับ ทั้งอ้อยแดงแล้วก็อ้อยดำนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูสรรพคุณของมันว่ามีแก้อะไรกันได้บ้าง ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยานะครับ ไม่ใช่ยารักษาโรคนะ เราจึง จะเรียกว่า แก้หรือว่ารักษาไม่ได้เนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบ บำรุงร่างกายซะมากกว่านะครับ ก็จะมีหลายวิธีด้วยกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาต้มให้ดูนะครับ ต้มเพื่อรับประทานน้ำนะครับ นำน้ำไปดื่มนั่นเองเนาะ จะเป็นน้ำอ้อย เมื่อเราต้มแล้วเนี่ยรสชาติของเขาก็คือจะไม่มีรสหวานนะครับ จะมีรสจืดเหมือนเรารับประทานน้ำ แต่ว่า เมื่อเราต้มไปแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานั่นเองนะครับ เวลาเราดื่มก็จะมีได้รับกลิ่นของอ้อยไปในตัวด้วยนะครับ สรรพคุณต่างๆนะครับ ก็คือเอาเป็น วิธีต้มก่อนละกันเนาะ ก็คือ เรานำ ลำอ้อยเนี่ยมาตัดสักประมาณ 2-3 ข้อนะครับ 2-3 ข้อ แล้วก็ตัด เอากะว่าให้พอดีกับภาชนะที่เราจะใส่ก็แล้วกันนะครับ บางท่านก็คือจะมีใส่หม้อนะครับ บางท่านก็คือ แล้วแต่ขนาดของภาชนะนะครับ ก็คือกะว่าให้ใส่ได้พอดีนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไป ประมาณ 5-10 ท่อนก็ได้นะครับ เราหั่นเป็นท่อนๆแล้วนะครับ แล้วแต่ปริมาณคนในบ้านก็แล้วกันว่ามี จำนวนคนมากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าเราต้มครั้งหนึ่งนี้เราก็สามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะครับ ประมาณ ไม่เกินอาทิตย์ละกันนะครับ ก็คือรับประทานให้หมด แล้วเราก็นำมา เราก็ไปตัดเอามาต้มใหม่อีกทีนะครับ แต่ว่าก่อนจะต้มนี่เราก็ต้อง ขัดให้สะอาดนะครับ ใช้ วัสดุอะไรที่เป็นสกอตไบรท์หรืออะไรก็ได้ขัดผิวอ้อยให้ มันจะมีผิวมันจะมีขุยๆตรงนั้นนะครับ ขัดออกให้หมดเลยเนาะ ขัดให้สะอาดแล้วเราก็นำ เครื่องมือหรือวัสดุอะไรก็ได้มาทุบอ้อยให้มันแตก ให้ ตรงข้ออ้อยนะครับ แตก เพื่อเวลาเรานำมาต้มเนี่ย ตัวยาหรือสรรพคุณในนั้นจะได้ออกมา ได้เต็มที่นะครับ เราก็จะนำมาตั้งไฟนะครับ ส่วนน้ำเราก็กะเอานะครับ ว่าประมาณไหนถึงจะพอรับประทานนะครับ ในที่นี้ก็ประมาณครึ่งหม้อ แล้วก็อ้อยประมาณ ตก 20 กว่าท่อนนะครับ 20 ท่อนได้ประมาณ แต่ไม่ได้นับเป๊ะๆแบบนั้นนะครับ เราก็นำมาต้ม ตั้งไฟนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้น้ำมัน งวดก็คือให้น้ำมันลดลงนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้ตัวยา เดี๋ยวตอน เราต้มเสร็จแล้วเนี่ยสีของน้ำมันจะเปลี่ยนมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็คอยสังเกตนะครับ ส่วนสรรพคุณตรงนี้เรามาดูสรรพคุณดีกว่านะครับ อันนี้ก็คืออ้างอิงจากใน Google นะครับ ในเรื่องสรรพคุณ ก็จะมีฐานข้อมูลเครื่องยาสมุนไพรนะครับ ของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งประโยชน์ก็มี ทั้งลำต้นนะครับ ทั้งใบทั้งรากต่างๆ แต่ในที่นี้จะ มาดู สรรพคุณของลำต้นก่อนละกันนะครับ ลำต้นก็คือใช้ได้ทั้งสดแล้วก็แห้งนะครับ จะช่วยในเรื่องการขับปัสสาวะ รักษาโรคนิ่ว แล้วก็อาการไอนะครับ อาการไข้ คอแห้ง กระหายน้ำ อันนี้คือลำต้นนะครับ สรรพคุณของลำต้น ส่วนแก่นก็คือผสมกับแก่นปีบ หัวยาข้าวเย็น ต้มดื่มเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ แล้วก็ยาฟอกเลือด แก้ช้ำบวม กินแก้เบาหวาน แก้ไอขับเสมหะ ส่วนเปลือกนะครับ เปลือกของต้นจะมีรสหวานขม ส่วนเรื่องความหวานนั้นก็คือลองชิมดูแล้วมันจะไม่ออกหวานเลยนะครับ ออกจืดๆเนาะ แล้วก็คือถ้าเปลือกจริงๆก็อาจจะขมนิดหน่อย แก้ตานขโมยนะครับ อันนี้ส่วนของเปลือกเนาะ แก้ตานขโมย แก้แผลเน่าเปื่อย แผลกดทับนะครับ แล้วก็ส่วนชานอ้อยจะมีรสจืดอยู่แล้ว แก้ แผลเรื้อรังนะครับ ชานอ้อย แก้แผลเรื้อรัง แก้ฝีอักเสบบวม ส่วนลำต้นนะครับลำต้นที่มาทำเป็นน้ำอ้อย ก็จะมีรสจืด แต่ว่ามีลักษณะชุ่มคอนะครับ สรรพคุณก็คือแก้ร้อนในขับปัสสาวะขับเสมหะ แก้หืด ไอ แก้คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็แก้ปัสสาวะพิการ ที่สำคัญก็คือแก้ไตพิการนะครับ แก้ไตพิการก็คือ ที่ มีคนรู้จักได้นำมารับประทานนะครับเดี๋ยวสังเกตดูน้ำนะครับ ก็จะเริ่ม เข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำก็จะเข้มก็คือตัวยาออกมาจากตัว ลำอ้อยนั่นเองนะครับ ก็จะมีความเข้มขึ้นนะครับ สังเกตดูนะ สีสวยนะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้ถึงตรง แก้ไตพิการนะครับ บางคนก็คือที่เป็นโรคไตอยู่นั่นเองเนาะ เป็นโรคไตก็จะมีลักษณะไตระยะ 1 2 3 4 อะไรก็ว่าไป คนที่เป็นไตแล้วเนี่ยเขาก็นำมาต้มนะครับ แล้วก็นำน้ำไปรับประทานก็คือ ให้รับประทานช่วงเช้ากับเย็นนะครับ วันละ2เวลา เป็นลักษณะการทานก่อนอาหารนะครับ ก่อนอาหารก็หมายถึงว่าตอนท้องว่างๆนะครับ ก่อนอาหารเช้า ท้องว่างก็คือ ก่อนจะทานอาหารประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็คือตอนท้องว่าง และถ้าตอนเย็นก่อนอาหารก็ ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้ก็คือ วิธีรับประทานนะครับ วิธีรับประทานน้ำอ้อยนะครับ เป็นเรื่องของการแก้โรคไต เพราะว่าโรคอื่นก็จะมีลักษณะ เหมือนว่าเป็นโรคทั่วๆไปไม่ค่อยร้ายแรง แต่ที่เขานำมารับประทานในช่วยในเรื่องของโรคไตก็คือคนจะเป็นไตกันค่อนข้างมากนะครับ จึงนำมารับประทานแก้โรคไตนะครับ และก็ยังมีสรรพคุณในเรื่องการ บำรุงร่างกายต่างๆอีกมากมายนะครับ เช่นบำรุงกำลังบำรุงโลหิต รักษาอาการอ่อนเพลียนะครับ รักษาอาการเลือดลมไม่ดีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วิธีการรับประทานก็คือแจ้งไปแล้วนะครับ ส่วนอาการแก้โรคไตบำรุงโรคไตนั้นก็ไม่ได้มีระบุชัดเจนในวารสารทางการแพทย์นะครับ อันนี้เป็นเพียงคำบอกเล่าจากผู้ที่ได้ เคยดื่มเคยทานมาแล้วนะครับ ว่าอาการของโรคไตก็จะดีขึ้น ก็คือจากคนที่เป็นโรคไตจะมีลักษณะ ผิวคล้ำลงนะครับ ผิวคล้ำลง แล้วก็ เล็บมือเล็บเท้าเข้มคล้ำประมาณนั้นนะครับ คือออกอาการของไตระยะมากแล้วนะครับ พอได้ทาน หรือดื่มน้ำอ้อยนี้เข้าไปนะครับ ก็มีลักษณะดีขึ้น ดีขึ้นอย่างไรก็คือที่เห็นได้ชัดก็คือสีของเล็บก็จะมีความเป็นสีขาวหรือสีชมพูเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คือสีจะจางลง จากที่สีเล็บเข้ม ส่วนใหญ่เพราะว่าคนเป็นโรคไตเนี่ยจะสีเล็บเข้มอยู่แล้วนะครับ ผิวก็จะคล้ำลงประมาณนี้ อันนี้ก็คือผิวก็จะดีขึ้น แล้วก็เมื่อไปตรวจ สุขภาพแล้วนะครับ ก็ คุณหมอก็จะแจ้งว่า ลักษณะของไตจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำบอกเล่าของผู้ที่เคยทานมานะครับ และนี่ก็คือประโยชน์ของอ้อยแดงนะครับ หรือบางที่เรียกว่าอ้อยดำนั่นเอง ทีนี้เรามาดูของลักษณะอ้อยกันนะครับ อ้อยดำหรืออ้อยแดงนะครับ ก็คือเป็น อ้อยพื้นเมืองของไทยนั่นเองนะครับ มีมานานแล้ว ซึ่ง ส่วนใหญ่คนทั่วไปไม่ค่อยสนใจ จะมีแต่พวกที่เป็นหมอโบราณนะครับ นำมาใช้ประโยชน์ในทางยากันซะส่วนมาก ทำยารักษาโรคต่างๆนะครับ เป็นไม้ล้มลุก ขึ้นเป็นกอต้นสูงประมาณ 2-3 เมตร ลำต้นแข็งเป็นมันคล้ายอ้อยทั่วไปนะครับ สีม่วงแดงถึงดำ อันนี้คือข้อมูลตามเอกสารเลยนะครับ มีไขสีขาวเคลือบลำต้นที่เราบอกเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งเวลาต้มเนี่ยเราก็ต้องนำมาล้างนำมาขัดให้สะอาดก่อนนะครับ ลักษณะต้นกลมยาวมีข้อปล้องชัดเจน อันนี้คือลักษณะเหมือนอ้อยทั่วๆไปนะครับ ผิวเปลือกสีแดงอมม่วงนะครับ มีตางอกตามข้อ ซึ่งอ้อยชนิดนี้คือปลูกง่ายมากนะครับเพื่อนๆ เวลานำมาปลูกนี่คือมันจะแตกตามตานี่ก็คือปลูกได้ทุกตาขึ้นทุกตาเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับการบำรุงสุขภาพเกี่ยวกับโรคไตนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความ ได้รับความรู้อย่างไรแล้วก็คืออย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ